3 วิธีป้องกันนะคะ เพื่อที่จะทำให้คุณไม่ต้องเสียรู้สแกมเมอร์นั่นเองค่ะ ข้อแรกเลยอย่าไปสงสารคนที่เราไม่ได้รู้จักเขาค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นกับสาวไทยเยอะมากๆ เพราะอะไร โดยพื้นฐานของคนไทยเป็นคนที่ขี้สงสาร เห็นใครตกระกำลำบากถึงแม้จะไม่รู้จักกันก็สงสารให้การช่วยเหลือนะคะ ซึ่งข้อนี้ มันจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เหล่าสแกมเมอร์ค่ะ เข้ามาหาเราแล้วใช้ความสงสารของเราเนี่ยค่ะ เป็นเหยื่อเนาะทำให้เราตกเป็นเหยื่อ โดยการสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะคะ บางคนอาจจะมาในรูปแบบของ คนรักอ่ะเข้ามาคือโดยมาคุยกับคุณก่อนนะคะ จากนั้นก็คือเข้าสู่โหมดกรณีที่น่าสงสารน่าสงสารในที่นี้หมายความว่ายังไง คือตกระกำลำบากมากเลย อยู่ที่ค่ายทหาร อยากมีอิสระ อยากออกไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณ อยากจะมาแต่งงานกับคุณ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขาต้องหาเงิน เพื่อที่จะเอาให้เจ้านายเขาก่อน ดังนั้นเมื่อคุณเป็นสาวสายเปย์อะ สาวสายเปย์โดยทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ พูดง่ายๆว่าเรามีทรัพย์สมบัติมีเงินน่ะ พอจะช่วยเขาได้ บางคนก็โอนให้ ดังนั้นนะคะ เขาจะเอาตรงนี้แหละมาเป็นจุดล่อของเรานะคะ ดังนั้นจำให้ดีคืออย่าไปสงสารคนที่ไม่รู้จัก คือต่อให้เราจะรู้จักมันก็แค่คนคุยผ่านทางออนไลน์อะชีวิตจริงมันยังแบบไม่ได้มาเจอกันเลยจริงๆค่ะ ดังนั้นต้องรักษาใจตัวเองให้ดีๆนะคะ อย่าเอาตัวเองไปผูกกับใครที่ไม่ยอมเปิดกล้องกับคุณ จำไว้ให้ดีเวลาที่โค้ชเอมแนะนำนะ เวลาที่คุณคุยกับหนุ่มแปลกหน้าทางออนไลน์ เพื่อเป็นการ confirm ว่ามีตัวตนจริงๆ เราต้องเปิดกล้อง เปิดกล้องในที่นี้ก็คือมันต้องเป็นการเปิดกล้องบ่อยๆอ่ะ ถ้าอยากจะสานความสัมพันธ์เป็นแฟนกันนะ คุยโต้ตอบกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บแล้วก็หายไปเลยนะคะ อันนี้คือไม่ work จริงๆเนาะ step ถัดไปข้อที่2ค่ะ อย่าทุ่มสุดตัวกับคนทางออนไลน์ เชื่อเนาะว่าสาวๆหลายคนคือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงและ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการใน step ถัดไปเราไม่ต้องการที่จะไปแบบพึ่งผู้ชายหรือขอเงินหรืออะไร แต่ต้องการเพื่อนที่ดีที่สุด best friend นะคะ เข้ามาในชีวิตดูแลซึ่งกันและกันไปจนแบบแก่เฒ่าอะไรประมาณนี้ อันนี้คือจุดเป้าหมายสูงสุดที่สาวๆหลายคนคือต้องการนะคะ ทีนี้พอเราเริ่มแบบมีความใกล้ชิดเริ่มสนิทสนม เริ่มมีการคุยกันต่อเนื่องเหมือนที่โค้ชบอกเนาะ คือเข้าใจไหมคะ ธรรมชาติของจิตใจโดยเฉพาะผู้หญิงอะ มันจะรู้สึกไปละ มันจะรู้สึกแบบชอบ มันจะรู้สึกแบบไปกับเขาในระดับหนึ่งแล้ว ยิ่งคุยยิ่งผูกพัน ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกลึกซึ้ง ยิ่งคุยยิ่งรู้สึกดีกับเขา ทีนี้พอเราแบบรู้สึกดีมากๆแล้วอะเวลาที่เขาขาดการติดต่อเฮ้ยใจหวิวแล้วค่ะ เขาจะเป็นอะไรไหม เขาจะแบบไม่สบายใด ๆ หรือเปล่า หรือเขาจะประสบอุบัติเหตุอะไรไหม อันนี้คือคนดีคิด <laughs> อันนี้คือคนดีคิดนะคะ เริ่มวิตกกังวลวิตกจริตใจหวิวนะคะ ทีนี้ก็ยังไงอะคือบางคนน่ะเขาจะบอกเลยนะ ต่อให้จะมีตัวตนจริงๆอะบางคนเขาก็หลอกใช้ผู้หญิงประเภทนี้เช่นกันนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราดูคนน่ะ เราอย่าทุ่มสุดตัวให้กับคนทางออนไลน์ อย่าทุ่มที่จะแบบว่าเอ้ย หนึ่งทุ่มที่แบบว่าฉันจงรักภักดีกับเธอเหลือเกิน จงรักภักดีในที่นี้หมายความว่าฉันปิดโอกาสไม่ให้ตัวเองได้คุยกับคนอื่นเลย ทั้งๆอีคนที่คุยกับคุณเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้จริงจังกับคุณเลย ไม่จริงจังโดยการที่หนึ่งไม่กล้าเปิดโปงตัวเอง เปิดเผยตัวเอง <laughs> เปิดโปงนี่มันแบบอะไรคะเนี่ยไม่ใช่เนาะเปิดเผยตัวเอง เช่น มาหาเราอ่ะบางคนมันก็บอกค่ะจะมาหาแต่มันไม่มาสักทีนะคะ หรือแม้กระทั่งเปิดกล้องเนี่ย อันนี้แค่เปิดกล้องง่ายๆเนี่ยให้มันได้ก่อนนะคะเนาะดังนั้นเราต้องดูก่อนว่าเขาทุ่มให้กับเราระดับไหน ใครให้เรามาเท่าไหร่ เราให้ไปแค่นั้น อย่าทุ่มสุดตัวให้กับคนทางออนไลน์เด็ดขาดนะคะ step ถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ พูดเรื่องเงินให้เอ๊ะ อ่ะ อันนี้คือป้องกันการเสียรู้สแกมเมอร์เนาะคือ ต่อให้ไม่พูดเรื่องเงินก็ช่าง แค่เรื่องมีการส่งของมานี่คุณเอ๊ะแล้วนะ อะไรคะเนี่ย ยังไม่ได้ทันมาเจอฉันในชีวิตจริงเลย ยังแบบว่าไม่ทันที่จะเปิดกล้องคุยกันเลย อยู่ๆมาส่งของให้ฉันแล้ว อยู่ๆจะส่งนั่นส่งนี่มาให้ฉันแล้ว ซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ คนที่เขาจะส่งของให้กันจริงๆนะ ฟังโค้ชชะเอมไว้ให้ดีหนึ่งมันจะมีการเปิดกล้องคุยกันแบบแทบทุกวันอะ แล้วเรารู้ได้เลยว่าคือคนนี้คือคนจริงๆตัวเป็นๆขับรถแม่งก็เปิดกล้องคุยกัน นอนก็ยังเปิดกล้องคุยกันนะคะ มีการคุยโต้ตอบกัน คือใช้ชีวิตอยู่คนละประเทศก็จริง แต่เหมือนใช้ชีวิตอยู่ใกล้กัน คือวันนี้เธอทำอะไร ยังไงทำอะไรคือฉันอยู่ประเทศไทยฉันรู้หมด ยังกับแบบว่าเอ้ยฉันไปอยู่แบบบ้านหลังเดียวกันกับเธอ เขาก็รู้หมดว่าเอ้ยวันนี้เราทำอะไรยังไง คือเขารู้หมดนะคะ อันเนี้ย คือการใช้ชีวิตที่แบบว่าต่อให้จะอยู่คนละที่เราก็คือแบบส่งใจถึงกันได้ แต่ประเภทที่แบบ อยู่ๆก็มาพูดเรื่องเงินกับเรา อยู่จะมาส่งของให้ อันนี้ให้เอไว้ก่อนนะคะ ซึ่งมันเป็น 3 สัญญาณของสแกมเมอร์นะ ดังนั้นวิธีเนี้ยนะ3วิธีนี้นะคะ คือวิธีที่ป้องกันการเสียรู้สแกมเมอร์ค่ะทุกคน โอเคนะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเดินเส้นทางสายฝอนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยไม่รู้จะแบบตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาอยากแบบปรึกษาโค้ชเอ็มได้ไหม คุณก็แอดมาที่ LINE แอดโค้ชเอ็มนะคะ คือเอมจะโพสต์ใต้คลิปไว้เกือบทุกคลิปนั่นแหละว่าติดต่อโค้ชเอมได้ทางไหนนะคะ แล้วก็ติดต่อได้ทางแอดชะเอมได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามโค้ชเอม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย